ตอนนี้เรากำลังขับรถ จะไปสกีรีสอร์ทเพื่อที่จะไปเล่นสกีนะคะ พอดีนั่งมาในรถก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เออ น่าจะมีสองคำที่จะเตือนสำหรับ ใครที่จะมาขับรถในหน้าหนาวในเมืองหนาว คือมาจากเมืองร้อนแล้วแบบเอ้ยขับได้นะอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็จะมีข้อเตือนให้ระวังอยู่สองข้อคือ หนึ่ง ถ้าเผื่อว่าหิมะตก แล้ว พอหิมะหยุด แดดออก ไอ้หิมะ พอโดนแดดมันก็จะละลายใช่ไหมคะ พอละลายปุ๊บด้วยอุณหภูมิที่ไม่สูงมาก พอละลายปุ๊บมันก็จะเป็นน้ำแข็งที่แบบเป็นลื่นๆน่ะ จะทำให้รถต่อให้เป็นยางที่สำหรับวิ่งบนหิมะได้หรือว่าใส่โซ่แล้วนะคะ ก็ลื่นได้ ไม่ใช่ลื่นได้อะ คือลื่นเลยแหละ ถ้าเจอ เอ่อ หิมะที่ละลายแล้วก็กลายเป็นน้ำแข็ง อันนั้นคือไม่มีทางเลี่ยงเลย ต่อให้คุณจะแบบป้องกันขนาดไหน คุณจะชำนาญขนาดไหน ก็ไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือข้อควรระวัง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง สมมุติ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สมมุติหรอก ถ้าเผื่อว่าในวันนั้นน่ะ พยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะจะตกหนักนะ แล้วก็มีลมแรง ไม่จำเป็นหรือไม่สมควรที่จะออกไปขับรถในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันก็เหมือน เอิ่ม เมืองไทยทางภาคเหนืออะไรเงี้ย เวลาแม้หมอกลงจะจัด จะไม่สามารถมองเห็นรถข้างหน้าเลย แล้วจะ คือด้วยความที่เราไม่สามารถเห็นอะไรข้างหน้าได้ใช่ไหมคะ ต่อให้เปิดไฟตัดหมอกตัดอะไรก็คือไม่สามารถช่วยได้ เพราะฉะนั้นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเกิดก่อนที่จะ เอิ่ม เขาก็จะมีพยากรณ์อากาศใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่า เออ วันนี้นะจะมี เอ่อ หิมะตกหนัก แล้วก็ลมพัดแรง เขาก็จะเตือนว่าไม่สมควรที่จะออกไปขับรถบนท้องถนนถ้าไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นคน คนที่อยู่เมืองหนาวเนี่ย เขาก็จะพยากรณ์อากาศเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง จำเป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ เอิ่ม ไม่ใช่เหตุการณ์หรอก หมายถึงว่า พา เอ่อ หิมะตกหนักแล้วก็มีลมแรงเนี่ย อุบัติเหตุบนถนนเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเอาเคล็ดลับในการขับรถใน ใน ในหน้าหนาวแล้วก็ในเมืองที่มีหิมะตกมาฝากนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ